เจริญในธรรมญาติธรรมทุกท่านผู้มากด้วยปัญญา ผู้มากด้วยปัญญานะถ้าใครหลงเข้ามาฟังก็ถือว่าเป็น ความโชคดีอันยิ่งใหญ่เลยไม่เสียชาติเกิดนะ ไฟล์คลิปพวกนี้จะอยู่ใน playlist ของวางของเก่าเพื่อเข้านิพพานนะ วางของเก่าเพื่อเข้านิพพานนะการที่จะบรรลุธรรมได้ต้องเกิดจากความเข้าใจที่ถูกต้อง จนถึงที่สุดด้วยนะจนถึงที่สุดปุ๊บมันจะ อยู่ในสภาวะนั้นแหละอยู่ในสภาวะนั้นคือเบิกบาน นะเบิกบาน แต่นะ แต่ คุณจะรู้ไหมความเข้าใจนั้นคืออะไร นะ ความเข้าใจนั้นคืออะไร นะ ถ้าอยากจะรู้ก็นะอาจารย์สุดนะ พูดในกลุ่มไลน์แล้ว เซฟไว้นะเก็บไว้ให้คนที่เขา มีความต้องการอยากจะฟังก็ นะขอมาได้ นะอันนี้ก็แล้วแต่ของแล้วแต่ใครแล้วแต่มัน ไม่ได้มีการบังคับกันหรอกนะอาจารย์สุดนะ สิ้นเขี้ยว นะสิ้นลายแล้ว สิ้นเขี้ยวสิ้นลายแล้ว นะสิ้นเขี้ยวสิ้นลายแล้ว จบ นะ มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ นะ ชี้แนะนำทางให้สัตว์โลกพ้นทุกข์ก็คือความเข้าใจที่ถูกต้อง ถ้าใครมีความเข้าใจมีความเข้าใจที่ถูกต้องจนถึงที่สุดมันจะเบิกบานเองด้วยอัตโนมัติ ด้วยอัตโนมัติเลย นะเฮ้ยมันเปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือน เราป่วยอ่ะเหมือนเราป่วยอ่ะ นะเหมือนเราป่วย โหป่วยหนักเลยทีนี้เราหายป่วยอย่างเงี้ยโอ้โหมัน สุดยอดเลยอ่ะมันเกินคำบรรยายเลยในสภาวะนั้นแหละสภาวะนั้นแหละนะมันไม่มีภาษาไปรองรับหรอกนะมันไม่มีภาษาไปรองรับมันหรอก นะใช้คำว่าเบิกบานของพระเจ้าแล้วกัน นะง่ายๆดี หรือเปรียบเสมือนการขี้การเยี่ยวเหมือนกันนะการขี้นะถ้าเราปวดท้องมาถ่ายท้องอะไรเงี้ยเรามันถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมัน โล่งมันอะไรเงี้ยนั่นแหละสภาวะนั่นแหละ นะสภาวะนั่นแหละ นะแล้วก็การกินข้าวเหมือนกันเวลาเราอิ่มแล้วอะไรประมาณแบบนี้ นะอะไรประมาณนี้นะโอเค เนี่ย นะคลิปนี้นะมีชื่อว่าอะไร นะห้ามเชื่อนะห้ามเชื่อ ห้ามเชื่อนะห้ามเชื่อในข่าวลือนะห้ามเชื่อข่าวลือ นะห้ามเชื่อข่าวลือนะมาอิติกิ มาอิติกิรายะโอ้โหภาษาบาลีพูดยากเหมือนกันนะ นะห้ามเชื่อข่าวลือ คือนะพอเราได้ยินอะไรนะเราสัมผัสได้ยินอะไรเนี่ยคือเราเชื่อไปตามภาษาอยู่แล้วนะเนี่ย บันไดสู่การเป็นพระอรหันต์ไปหาฟัง เราเชื่อในภาษา เราเชื่อในภาษานะเราเชื่อในภาษานะจำไว้ดีพวกมนุษย์โลกนี่เชื่อในภาษานะ แล้วก็ทีนี้อะไรที่มันแบบโห ทำให้เราตกอกตกใจเรา เหมือนกระต่ายตื่นตกใจอะไรเนี่ยเราจะเชื่อนะอะไรที่มันแบบ เป็นอะไรที่เขาพูดตามๆกันมาเนี่ยเชื่อนะ ลือกันว่าอย่างนู้นลือกันว่าโลกจะแตกมั่งลือว่าจะอันนี้นั่นมั่งลือสารพัดนะ ลือว่าจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นลือว่านี่โอ้โหกลัวกันนะเกิดความกลัวไม่เข้าใจเกิดอาการกลัวมันกลัวนะ นั่นแหละเป็นอย่างนั้นอ่ะโอเคมา ต่อเรื่องโรคเบาหวานกัน คือเวลาเราถูกสอนมาเนี่ย ให้กินคาร์โบไฮเดรตเนี่ย60นะ แล้วก็อันนี้20อันนี้เท่าไหร่20 80แล้ว อันนี้ก็ 10% ที่เหลือก็แร่ธงแร่ธาตุอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยเราถูกสอนกินอย่างเงี้ยเราถูกสอนกิน อาหารแบบนี้ ทีนี้ โดยส่วนมากแล้วไปกินอาหารที่แปรรูปที่มันมีแต่พลังงานมากมากเกินพลังงานมากเกินเสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วมันร่างกายเนี่ยมันเปลี่ยนพอ ร่างกายเรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายเรากินเข้าไปคือร่างกายมันทำงานอยู่2ระบบ ระบบที่1ก็คือ นะถ้าเรากินเข้าไปปุ๊บมันจะจัดเก็บทันทีนะ ทีนี้อินซูลิน นี่นะมีหน้าที่นะหน้าที่ในการจัดเก็บ นะจัดเก็บ นะจัดเก็บสารอาหารพลังงานนะมันจะจัดเก็บ แต่เก็บ ทีนี้เพราะว่าเหตุผลเพราะว่ามันไม่ยอมให้ภายในเส้นเลือดเราเนี่ย นะ มีน้ำตาลเกิน4 มิลลิกรัมต่อลิตรหรือ1ช้อนชาเกินไม่ได้ถ้าเกินเสร็จปุ๊บทีนี้ มันจะนะน้ำตาลจะไปทำลายโปรตีน นะในเม็ดเลือดเขาถึงตรวจฮีโมโกลบิน A1C ที่หมอเขาตรวจนะว่าน้ำตาลสะสมเท่าไหร่ถ้าเกิน 6.5 ขึ้นไปก็แสดงว่าคุณเป็นเบาหวานแล้ว คุณเป็นเบาหวานแล้ว นี่ตัวชัดเลย3 เดือน นะ3 เดือนนะ ระยะเวลา3 เดือน นะในเวลา3 เดือนแล้ว สมมติถ้าเราไม่กินเสร็จปุ๊บเนี่ย ในช่วงที่เราไม่กินเนี่ย นะตั้งแต่เรากิน6 โมงเย็นพอไปถึงช่วง พอช่วงเช้ามาช่วงประมาณสัก6 ชั่วโมงแล้วเนี่ยนะมันจะเอาของที่มันเก็บไว้เนี่ย ออกมาใช้งานเอาไปใช้งาน นะก็คือตับนั่นแหละนะแต่ว่ามันก็จะเป็น ฮอร์โมนกลูคากอนนะกลูคากอนนะทำงานสลับกันเป็นเขาเรียกว่า anabolic ที่จัดเก็บโดยอินซูลิน catabolic ก็คือ นะกลูคากอนนะ สลาย นะไขมันที่จัดเก็บพลังงานนั่นที่เก็บจัดเก็บเป็นไขมันนะเพราะว่าเรากินน้ำตาลเข้าไปถ้ามันเกินปุ๊บมันจะจัดเก็บเป็นไขมันทันทีเลยมันถึงทำให้เราอ้วนไง นะ นั่นเป็นธรรมชาติมันธรรมชาติเป็นแบบนั้นนะนี่คือธรรมชาติของร่างกายเป็นแบบนั้นมันทำงานแบบนั้น นะมันทำงานแบบนั้น ทีนี้พอเรากินเยอะเกินเสร็จปุ๊บ มันใช้เวลาก็ประมาณสัก10 ปีนึงแล้ว กว่าเขาจะตรวจว่าเป็นเบาหวานกว่าจะมีอาการอย่างนี้อันนั้นขึ้นมาเนี่ย นะกว่าจะแบบนี้นั่นขึ้นมาแต่ถ้าใครที่ แบบคือถ้ารู้เรื่องนี้ก่อนเนี่ยไปตรวจอินซูลินเลย นะว่าดื้ออินซูลินอย่างอินซูลินเนี่ยเกิน ไปถึง10หรือยังถ้าถึง10นี่ก็อันตรายแล้ว นะเดี๋ยวนี้หมอเขาจะวินิจฉัยได้สำหรับ คนที่เป็นเก่งๆนะที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องนี้นะมีน้อยมากที่หมอเป็นมีความเข้าใจ เรื่องนี้มากส่วนมากก็ รักษาไปตามอาการเท่านั้นแหละมีน้อยมากฉะนั้น คุณต้องใช้ปัญญาในการที่จะไปหาไปดู หลังจากที่อาจารย์สุดคุยให้ฟังเนี่ยไปดูไปหาไปค้นหาเอาเองใช้ปัญญาตัวเองไปค้นหาเอาเองนะไป search ไปค้นหาเอาเองว่า หมอคนไหนหรือใครที่บอกว่าเบาหวานหายได้โดยที่ไม่ใช้ยาเนี่ย โดยที่ไม่ใช้ยาเนี่ยจะทำยังไงเนี่ย จะทำยังไงนี่ไป search ไปค้นหาดูนะ จะได้ไม่ป่วยกันเพราะมันเป็นโรคอินทรีย์นี่เป็นได้เยอะแยะมากมายอย่างอาจารย์สุดสะเก็ดเงินอย่างเงี้ยโรคภูมิแพ้มั่งนะความดันไขมันมาขึ้นมาเยอะโอเค ทำไมเขาให้กินแบบนี้ อเมริกาสอนมาทำไมเขาให้กินแบบนี้ ก็เพราะว่าสมัยก่อนนั่น นะ มีประธานาธิบดีของ นะอเมริกา นะ เอเซนฮาวนะเอเซนฮาวแล้วก็ เขา นะ เป็น heart attack คือเป็น heart attack เป็นโรค หลอดเลือดและหัวใจนะ ก็ทีนี้ก็มีอยู่คนหนึ่งนะมีอยู่คนหนึ่ง นะก็ คือหมอก็ไม่รู้สมัยก่อนวิวัฒนาการอะไรมันความรู้มันยังน้อยอยู่การที่เราจะ มีเทคโนโลยีในการที่จะ ไป นะเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุเกิดจากอะไรนี่มันยังไม่รู้สมัยนั้น มันก็เลยมีพวกโมเมขึ้นมา คนที่โมเมคือแองเซนคี เชื่อว่าเพราะว่ามันไปอะไรมีกระต่ายมั้งแล้วก็ให้กินไขมันเยอะนะให้กินไขมันเยอะแล้วทีนี้ ไปตรวจดูในเลือดมันมีไขมันไปเกาะในเลือดก็เลยเชื่อ นะ เชื่อเนี่ยมันอยู่ในคลิปต่อไปที่ว่าเป็นเหตุเป็นผลและเชื่ออย่างนั้นเนี่ย นะ เสร็จเลย จ้ะ ในคลิปต่อไป พอเชื่ออย่างนั้นเสร็จปุ๊บทีนี้ พอเชื่ออย่างนั้นเสร็จปุ๊บทีนี้ก็เลยให้กินอาหารแบบนี้ พอกินอาหารแบบนี้ โรคพวกนี้ก็ไม่หาย ยังเหมือนเดิมอยู่ยังเหมือนเดิมอยู่นะแต่คุณได้โรคอะไรมาโรค NCD เพียบเลย เนี่ยโรค NCD พวกเพียบเลย เนี่ยเพราะเกิดจาก คนคนหนึ่ง ที่ไปทึกทักเอาเองตอนนั้นก็ไม่มีใครแบบที่จะ เก่งกาจสามารถที่บอกเฮ้ยไม่ใช่อะไรประมาณนี้แต่ ก็มีหลายคนที่คัดค้านอยู่เป็นหมอนี่แหละก็คัดค้านอยู่นะคัดค้านแต่ว่าเนื่องด้วยเองเซนคีตอนนั้นนะ มีอำนาจพอสมควรเพราะว่าเขา ถูกเชิญไปดูแล ประธานาธิบดีเลยแบบโอ้โหใหญ่มากเลยฉะนั้น งานวิจัยอะไรมาที่มันขัดกับสิ่งที่เขาคิดนะสิ่งที่เขาเชื่อนะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเลย ไม่เอาไม่เอานี่ของกูนี่ของแท้เลย เนี่ย ทีนี้มันก็เลย กินอาหารแบบนี้ กินอาหารแบบนี้เราเลยเป็นโรคอย่างนี้ ทีนี้จะกินยังไง คลิปต่อไป นะเจริญในธรรมเจริญในธรรมเจริญในธรรม